ทุกคนวันนี้เราพามาเล่นบ้านสวนอีโมกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาหลีใต้มาเที่ยวบ้านสวนของคนเกาหลีก็คืออีโมครอบครัวของโอป้านั่นเอง ทุกคนจะพามาดูลูกอันนี้ ทุกครั้งที่เรามาเราชอบมากินมากเลยนี่ มันคือพุทราทุกคนมันคือพุทราเกาหลีแล้วลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก ซัมซุนบอกเก็บกินบนต้นได้เลยนะ แต่ให้ระวังแมลง อู้เออมันมีแมลงอะทุกคน แต่คือ ลูกสีน้ำตาลอันเนี้ยคือ คือมันหวานนะมันหวานกรอบ ในตลาดก็มีขายเยอะนะคะ ไม่แพง อืม ต้องดูดีๆอ่ะ มันมี แมลงทุกคน อีกลูกหนึ่งนี่ลูกนี้ใหญ่ เก็บเก็บสดๆจากต้น <laughs> ทำไมวางไม่โชคดีเลยอ่ะ แต่มันมีนิดเดียวน่ะ อืม อืมกินได้ อืม มันดีอ่ะ มันดีมากเลย รอบนี้มา บางทีมาทีก็มีลูก อะไรอ่ะ ลูกส้มงาที่มันเป็นลูก ลูกพีช อืมอร่อยพาชมสวน พาชมสวนก่อน เวลามาบ้านสวนเราชอบมากเลย อันยอง เฮ้ยเขามีเลี้ยงแพะด้วยอะเห็นไหมทุกคน เนี่ยเขามีต้นอันนี้ต้นต้นสาลี่ ต้นสาลี่ ไม่รู้เวลามาบ้านสวนมันสดชื่น แล้วทีนี้ซัมชุนเขาจะชอบ เคยบอกซัมชุนว่าอย่าตัดต้นแอปเปิลต้นนี้ทิ้งนะ แล้วซัมชุนเขาก็ไม่ตัด เขาก็เหลือไว้ให้อะแต่มันไม่รอดนะ แอปเปิลมันไม่รอดอ่ะนี่ไง เนี่ยมันห่อแล้วมันก็ไม่รอดน่ะ บนโนนนั้นก็ใช่นะทุกคนเป็นสวนพริก เป็นสวนพริกแล้วก็สวนกระเทียม ทุกปีซัมซุงก็จะเวียนปลูก ไม่ต้องหวานมากเลย สนุกอะ ทุกคนพาดูลูกอันนี้อีกลูก อันนี้ลูก เอ่อเหมือนลูกอะไรลูกพลับ ลูกพลับกำลังเยอะเลยนี่ต้นแอปเปิลที่เราเคยบอกไว้ว่าอย่าตัดนะเขาก็ไม่ตัด อันนี้คือพุทราอีกต้นหนึ่งดกมาก เต็มต้นเลย อันนี้ก็ต้น กิอะไรลูกแพร ไปเราจะไปดูต้นพุทรากันอีกรอบหนึ่ง อันนี้อากาศกำลังเย็นๆช่วงนี้เดือนตุลาคม อากาศกำลังเย็นเลยทุกคน กำลังลมเย็นมาเออ เริ่ม หาอีก หาลูกอร่อยอร่อยกินอีกก่อน มันเย ยอะนะ แต่ว่าต้องดูดีๆอ่ะ นี่ไง นี่ เดี๋ยวได้ละ อืม เยอะมากเลยอ่ะ ดูเต็มเลย อืม อืม ลูกนี้โอเค อืม ลูกนี้อร่อย อืม มันหวานมากเลยอ่ะ มันหวานจริงอ่ะ อืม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  เนี่ย นั่งกินใต้ต้นไปเลย อืม อีโม่กำลังขับรถมาทุกคน ใช่ น่าจะเป็นอี วิวคือดีมาก <laughs> กำลังมา อีโม่กำลังมาทุกคน อีโม่กำลังมา <laughs> อีโม่ไม่เห็นเรา <laughs> อืม ไปก่อนนะทุกคน อีโม่มาแล้ว <laughs> ทุกคนจะมาบอกว่าไปก่อนนะ อีโม่มาแล้ว จะไปกินข้าวเย็นก่อน แล้วมาเจอกันอีกนะ บ๊ายบาย ก่อนไป อีกสักลูกหนึ่ง เออเออ ลูกมันต้องสีน้ำตาลถึงจะอร่อยทุกคน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสวยๆกับต้นข้าวเกาหลี อืม บรรยากาศดีเวอร์ อืม อืม บ้านสวน อืม บ๊ายบาย อืม